อัปเดตเรื่องราวข่าวสาร ประเด็นดราม่าที่น่าสนใจกันได้ที่นี่ครับ ล่าสุดยูทูบเบอร์ฝั่งลาวนะครับ ชื่อช่องว่าบ่าวผู้ไทยขาเลาะ ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าไทยรับไหวไหม แห่มาเที่ยวแบบนี้ มหาอำนาจการท่องเที่ยวที่แท้จริง นิสัยคนไทยคือแรงดึงดูด ประเด็นในวันนี้จะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจจากช่องยูทูบเบอร์ชาวผู้ไทยนะครับที่มีชื่อว่าบ่าวผู้ไทยขาเลาะ โดยภายในคลิปวิดีโอนะครับได้เผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่แห่มาเที่ยวประเทศไทยกันเป็นจำนวนมากนะครับ โดยบ่าวผู้ไทยขาเลาะนะครับได้พาล่องเรือชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเขาได้กล่าวว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นต่างชาติทั้งนั้นที่มารอขึ้นเรือ โดยระหว่างที่เรือจอดอยู่หน้าวัดอรุณเพื่อรับนักท่องเที่ยว เขากล่าวว่าวัดอรุณสวยงามมาก สุดจะบรรยายเลย วัดสีเหลืองทอง โอ้โห คุ้มค่าจริงๆ สามสิบบาท ล่องเรือชมความสวยงามของวัดอรุณ โดยเขาจะล่องเรือจากท่าพระอาทิตย์ไปลงที่ไอคอนสยาม แค่ตอนท่าพระอาทิตย์ก็จะเต็มแล้ว โดยล่องเรือผ่านสะพานพระปกเกล้า ท่าพรานนก ท่าวังหลัง เขากล่าวว่าบรรยากาศริมแม่น้ำสวยมากๆ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีนและชาวต่างชาติ ต่อมาล่องเรือผ่านท่ามหาราช ซึ่งคนเยอะมาก ต่อมาท่าช้าง แล้วก็ไปวัดอรุณ ระหว่างสองข้างทางริมแม่น้ำเจ้าพระยานั้น สวยงามมาก สวยจนชาวต่างชาติต้องลุกขึ้นมาถ่ายรูป วัดอรุณสีทองอาราม สวยงาม นอกจากนี้ระหว่างการล่องเรือ ผู้บ่าวไทยก็ได้กล่าวว่า บรรยากาศยามค่ำคืนริมแม่น้ำเจ้าพระยานั้น สุดยอดมากๆ สุดจะบรรยาย งดงามดั่งสวงสวรรค์ กรุงเทพมหานคร ล่องเรือจนมาถึง ที่ท่าเรือตรงไอคอนสยาม ชาวต่างชาติรอขึ้นเรือเยอะมาก ไม่มีคนไทยเลย เขายังกล่าวอีกว่า วันนี้มีความสุขมากๆ ที่ได้พาทุกคนมาชมการล่องเรือ ขอเชิญชวนทุกคนทั้งคนไทยและคนลาวมาล่องเรือกัน สวยงามสุดๆ ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ขอบคุณบรรพชนที่สร้างมรดกทางวัฒนธรรมไว้ให้กับลูกหลานไทย ลูกหลานไทยก็อย่าเหยียดวัฒนธรรมตัวเอง แผ่นดินไทยสงบร่มเย็นก็ต้องช่วยกันดูแลสร้างสรรค์ และต่อยอดให้เจริญงอกงามต่อไป แผ่นดินไทยเป็นของคนไทยทุกท่าน รักษาสิ่งดีๆไว้ครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ากรุงเทพได้สายน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาหล่อเลี้ยงจิตใจ ชาวไทยและนักท่องเที่ยว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนไทยทุกคนต้องแสดงความเป็นมิตรกับชาวต่างชาติยิ้มแย้มแจ่มใส ให้ความช่วยเหลือมีน้ำใจ และต่างชาติจะไม่ติดใจได้อย่างไร ช่วยกันเด้อพี่น้อง เงินเข้าประเทศเราอย่างแน่นอน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อยู่กองทัพเรือติดกับวัดอรุณมา สามสิบเก้า ปี นักท่องเที่ยวเยอะขึ้นทุกวัน ปัจจุบันนี้ที่สวยงามที่สุดก็คือที่บ้านเกิดครับ สวยงามด้วยธรรมชาติ น้ำใจญาติพี่น้อง อุบลราชธานีครับ อย่าลืมบ้านนอกของเรากันนะครับ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แผ่นดินไทยสงบร่มเย็นและเจริญรุ่งเรืองมากด้วยศิลปวัฒนธรรม เนื่องด้วยมีพระมหากษัตริย์ที่ดี มีพระปรีชาสามารถ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า โบราณสถานอย่างวัดอรุณ นอกจากปฏิสังขรณ์อยู่เป็นประจำ และได้ปรุงแต่งแสงสี จะได้ภาพที่เป็นประทับใจกับผู้พบเห็น ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เมื่อประเทศลาวเริ่มผวาว่าประเทศจะล่มสลาย เมื่อทำไม่ดีกับประเทศไทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางช่อง YouTube One to Tell ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ชาวลาวได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า คนลาวหวั่น ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ถ้าทำกับคนไทยอีก ประเทศลาวจะอวสาน เนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ ถ้าพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศลาวก็ถือว่ามีหลากหลายสถานที่ แต่ถ้าเจาะจงเฉพาะแขวงที่มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทย ไปท่องเที่ยวมากที่สุดก็คือหลวงพระบาง นครหลวงเวียงจันทร์ แต่ภายหลังที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีขึ้นกับคนไทยเช่น แม่ค้าลาว บางคนนั้นมีการเอารัดเอาเปรียบคนไทยที่แขวงหลวงพระบาง คนไทยโดนตำรวจลาวปรับเงิน ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดที่นครหลวงเวียงจันทร์ ทำให้ในปัจจุบันนั้นคนไทยหลายๆคนไม่เลือกที่จะไปท่องเที่ยวที่หลวงพระบาง นครหลวงเวียงจันทร์อีกต่อไป เพราะคิดว่ามีปัญหามากเกินไป คนไทยพากันไปเที่ยวที่ภูหัวโล้น เมืองอนุวงศ์ แขวงไซยะสมบูรณ์ ล่าสุดได้มีรถรับส่งนักท่องเที่ยว สามสิบ กว่าคัน มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากจากประเทศไทยเกือบ ห้าร้อย คน ไปเที่ยวภูหัวโล้น ที่ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่ครึกครื้นด้านการท่องเที่ยวลาว แต่ก็ไม่วายต่อกับเรื่องดังกล่าวนั้น ทำให้คนลาวจำนวนหนึ่ง มีการที่มีความกังวลว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีกับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง อาจจะถูกปรับแบบไม่มีเหตุผล หรือถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าแม่ค้าที่ภูหัวโล้น เช่นเดียวกันกับที่เกิดขึ้นที่แขวงหลวงพระบาง และนครหลวงเวียงจันทร์ ซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่ดีกับนักท่องเที่ยวไทยที่ภูหัวโล้น อาจจะทำให้คนไทยเข็ดหลาบและไม่อยากจะมาเหยียบประเทศลาวอีกก็เป็นได้ เพราะเมื่อไปท่องเที่ยวตรงจุดไหนก็มักจะเจอกับสิ่งที่ไม่ดีอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญนั้นก็คือถนนที่ไปภูหัวโล้นแขวงไซยสมบูรณ์ ถนนมีหลุมมีบ่อเยอะ มีขี้ฝุ่นเยอะ คนลาวจำนวนหนึ่งมีความกังวลและได้กล่าวว่าเดี๋ยวก็มีตำรวจเข้าไปปรับเงินอีก และเป็นข่าวใหญ่กันอีกนะ ช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีเด้อ ดีใจนำรักษานักท่องเที่ยวไว้ให้ดี ประเทศลาวน่ะเราควรจะพัฒนาอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวให้สมบูรณ์งดงาม เส้นทางที่เข้าไปควรจะสะดวกกว่านี้ ถ้าอยากให้คนไปท่องเที่ยว อย่าเอารัดเอาเปรียบเขา ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ตอนเด็กๆผมโตมากับคำว่าลาวไทย พี่น้องกัน คนไทยสอนกันมาแบบนั้น จนผมเชื่อแบบนั้น แต่โตมาเลยรู้ว่าลาว veitnam ต่างหากคือพี่น้องกัน คนไทยไม่ใช่พี่น้องในย่านนี้เลย แถวนี้น่ะมองไทยเป็นหนามแทงอก ความคิดมันเปลี่ยนเลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า หนึ่ง ลาวมีธรรมชาติและสถานที่ท่องเที่ยวไม่แพ้ชาติใดในโลก สอง ส่วนใหญ่คนไทยมองคนลาวในทางที่ดีเมื่อเทียบกับหลายๆชาติ สาม คนไทยไม่คิดเล็กคิดน้อย และปกตินะนายจ้างถ้าเป็นบริษัทจะมีการศึกษาที่ดีไม่ชอบการเอาเปรียบใคร แต่จะไม่ทนกับการถูกใครมาเอาเปรียบไม่ว่าชาติเดียวกันหรือต่างชาติ กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกสิ่งไม่ว่าชาติไหนๆคือคนเท่ากันไม่มีชนชั้น ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า กองหลอนลาวควรจะออกมาปรับนักท่องเที่ยวให้ครบทุกคนนะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวไทยน่ะ อย่าให้รอดแม้แต่คนเดียวนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจะห้ามใครไม่ให้ไปก็ไม่ได้ แต่ถ้าโดนขึ้นมาอย่าโวยละกัน เพราะมีคนรอซ้ำเติมอยู่นะ ฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ